บ่ายสาม สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับ อ่า วันนี้บ่าวน้องก็ เอาแหนแดงไปขยายครับผมพอดีขยายได้หลายเติบแล้ว อยู่สวนบ่าวอีสานบ้านนา Channel ครับผม อ่าผู้ใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ด้วยครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม แหนแดง ของเฮาก็ ราคาอยู่กิโลแปดสิบบาทครับผม
ส่ง เขตส่งค่าส่งร้อยหนึ่งครับ
ตัวนี้เอาไปพอได้เบา
ส่ง เอาไปให้กุลาฟาร์มครับ
อ๋อให้เนื้อตัก
อันนี้ไปทักกันได้เดี๋ยว
ให้บ่ไอ้ตัวยาวๆไหมมีบ่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อืมสวนบ่าวอีสานครับผมร้านนี้คือบ่ปล่อย คือบ่เปิดให้คือบ่เปิดให้ป้าเขามา ทางเขาไหมให้ ให้เนื้อตัก
ก็ฝั่งนี้อ่อน
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้แหนเต็มทุกร่องครับผม
บ่เห็นเลย ก็หอยนี่
เวลามันเอ่อตอนแรกที่เขาเอิ้นแหนแดง
มันเป็นด่านใหม่ไปเนี่ย
ย้อนหยังครับพี่น้อง ตอนแรกมันสีเขียวๆเหมือนพอมันแก่มามันสีเป็นสีแดงครับเป็นอาหารปลาอย่างดีเลย
เคยไปคุยหาปลา
เป็นปุ๋ยเป็นอาหารปลา ปลากินพืชกินดีครับ หาแนวตากก่อนครับ นี่ครับ ก็ยืนทักกันมาตักไทยกันเนาะพี่น้องเนาะ ของผมก็ เต็มในหล่องในคู่ข้องหลายแล้วครับ โอ้พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องมาจากก่อนเสิร์ชกินครับผมมื้อนี้บ่าวน้องก็ ว่าตักแหนแดงนะครับเนาะ เพื่อที่เอาไปขยายพันธุ์ครับผม ขยายพันธุ์ให้ปลากินในสระในหยังในหนองน้ำเฮาครับผม อ่าจะได้ก็ เบิ่งบ่าวน้องไปปล่อยด้วยครับมันขยายพันธุ์เร็วครับผมบ่พอมือสองมือครับผม ขยายพันธุ์ได้เร็วแห้งที่สุดครับผมตักเลยครับ ฟุบฟุบฟุบ นี่ บอละคูบอละคูไปเลยครับ นี่แหละครับผม อาหารชั้นเลิศปลากินพืชนี่มักคักนะพี่น้อง เป็นปุ๋ยก็ได้ มันสิเป็น แตกแตกแตกออกเร็วครับผม ตัวยอมรับว่ามันไปเร็วแห้งครับ <coughs> บ่าวอีสานเอามือเขามียอดส่งร้อยกิโลครับผม ร้อยกิโลก็เป็น จักบาทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวอีสานเนาะครับเนาะ เขาตักไปครับ เดี๋ยวบ่าวน้องก็อยู่ในช่วงขยายพันธุ์ครับผม เขาตักออกปุ๊บเขาก็ขยายพันธุ์ต่อครับผมเขาแตกตัวออก <coughs> เป็นเถาโตช่วงนี้ก็เฮ็ดปวกออกด้วยครับพี่น้องเด้อ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่า ทำดูครับผมพี่น้องเห็นไหม ครับผมเต็มเต็มลงเต็มรองน้ำเลยครับ ในงานหน้าก็เต็มอยู่เลยครับผม โมเมนต์ค่อยๆได้ครับ เวลามันเกโตมากมันก็เป็นสีแดงๆครับผมก็เลย เลื่อนเนแดงครับ นี่ วันนี้เขาก็มีโครงการปล่อย ครับผมพี่น้องนี่ครับผมมื้อนี้แม่แล้วกำลังสิไปส่งครับผม กับบ่าวอีสานครับผมร้อยกิโลครับ บ้านนาเรื่องครับผม ไหนวะ ร้อยกิโล ส่งมาให้เรื่องมาครับบ่าวอีสาน
ครับผมส่งที่โซลาร์ฟาร์มสวัสดีครับผม
โอ้โห ครับผม
ส่งเฮียโซลาร์ฟาร์มครับเอาไว้เลี้ยงปลาครับผมอาหารปลา
ตอนนี้ของผมก็ขยายพันธุ์เร็วแล้วครับผมอยู่ในร่องร่องไอ้ ร่องไอ้นี่นี่หน้าร่องมะพร้าวครับผม ตอนนี้ผมก็เสียไปที่อยู่พูนข้างในข้างในอีกครับผม นี่ครับผม เต็มร่องน้ำแล้วครับ เห็นไหมครับ มีไลน์ครับพี่น้องสนใจทักสั่งกันเข้ามาได้นะครับเนาะ กับบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตครับผม แต่ว่าบ่าวน้องก็สิไปเอาตัว ตัวอ่าข้างในครับผมไปไปเบิ่งครับผมอยู่เหมือนกัน ในงานหน้าครับผมเต็มบึ้บเลย โอ้ บ่าวน้องก็ เลี้ยงเป็ดในหน้าเขาในรองมะพร้าวเพื่อนนะครับผม เห็นว่าครับพี่น้องแหน แหนอ่า แหนแดงของเขาครับผม ในงานหน้ามีเต็มหมดครับ ว่าน้องก็สิไปปล่อยนะครับเนาะกลับมามอไซค์ไปครับผม ทางมันกี่หลายโพด นี่แหละครับผมเลี้ยงเป็ดที่สวน ไปเทลงสระเลยครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็ขยายพันธุ์ ได้เต็มสระแล้วครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าเราโปรยได้ นี่ครับผมเขาโปรยไปสิ โปรยได้ ขยายเขาก็สิขยายพันธุ์เองเลยครับผมโปรยไปเลย แต่เร็วแห้งเท่าไรครับ เดี๋ยวเวลาปล่อยน้ำออกจากร่องมะพร้าวแล้วครับ ย่านมันเสียหาย ขาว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  มาพอดีนะครับพี่น้อง บ้า ขาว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  นี่ครับ นี่ครับผมการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งครับพี่น้อง เต็มบึบ ออเดอร์นี่ ออกทุกวันครับผมมื้อวานก่อนก็ออกไปยี่สิบกิโล แล้วก็ มื้อวาน แปดสิบมื้อนี้ร้อยโลครับผม โลแปดสิบเนาะพี่น้องเนาะค่าส่ง ค่าส่งยี่สิบครับผม ไปตักตักมาอีกครับผมเอาไปปล่อยอีกสายอีกลูกหนึ่งครับ บ่พอข้าวครับถ้ามีปลาหลายๆกินหมดครับผมเป็นอาหารปลาสันดีเลย เอาละครับพี่น้องคือจะไปบ่ได้แล้วล่ะ เจอเห็ดครับ อ่ะ ดวงดีเนาะ เห็ดข้าวแกงบ่เนาะ <laughs> ต้องดูดีๆครับ